สวัสดีครับช่างยุ่นครับมาจากบริษัท Techaumporn เซลล์แอนด์เซอร์วิสสาขาบ้านแพ้วนะครับวันนี้ลูกค้าได้เอารถเข้ามาเช็คนะครับว่ามีแจ้งไว้ว่ามีไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่ใช้รถยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับที่เป็นระบบหัวฉีดเข้ามาเช็คที่นี่ได้เลยครับที่นี่จะมีเครื่องมือ diagnostic เช็คเกี่ยวกับพวกวิเคราะห์ระบบหัวฉีดตรงรุ่นนะครับอธิบายการใช้คอมพิวเตอร์นะครับที่ตรวจเช็คแล้วมันจะขึ้นโชว์ว่าเพราะอะไรไฟถึงโชว์นะครับไม่ต้องเสี่ยงว่า ไฟโชว์เพราะอะไรนะครับเพราะที่นี่มีเครื่องมือตรวจเช็คที่ตรงรุ่นและทันสมัยครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าไฟโชว์เพราะอะไร วิเคราะห์แล้วนะครับด้วยคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้รหัสที่มันโชว์อยู่นะครับเราก็ดูครับว่า มันเป็นเซนเซอร์ฮีเตอร์อันนี้มันปรับปรุงแล้วแต่อันเนี้ยมันขึ้นตัวสีแดงอยู่มันก็คือยังมีปัญหาอยู่มาดูที่รถตัวจริงนะครับเมื่อกี้มันขึ้นว่าเซนเซอร์ออกซิเจนนะครับแต่เรามาเช็คแล้วว่าปลั๊กมันไม่ได้เสียบมานะมันหลุดมาลูกค้าอาจจะเปลี่ยนยางแล้วลืมใส่มานะครับไฟมันก็เลยขึ้นโชว์เราก็ทำการแก้ไขก็คือเสียบปลั๊กกลับไปเหมือนเดิมของเก่ามันได้เสียบมามันเลยโชว์ นี่ครับข้อดีของที่การมาเข้ามาศูนย์ที่เช็คง่ายๆก็คือมัน มีเครื่องเช็คให้นะครับแล้วก็เสียบกันเหมือนเดิม แล้วก็ทำการ reset หรือลบโค้ดนะครับให้มันกลับมาไฟรูป engine หายโชว์นะครับ เราก็ทำการแก้ไขที่มันปลั๊กไม่ได้เสียบนะครับแล้วก็ลบ reset โค้ดให้ใหม่แล้วครับหน้าจอเราจะขึ้นปกติใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ รถยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับที่เป็นระบบหัวฉีดทุกรุ่นเข้ามาถ้ามีไฟโชว์เงี้ยเข้ามาตรวจเช็คที่นี่ได้ครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆมาเสนอใหม่นะครับขอบคุณครับ
Scooby-Doo.